สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนสายๆ พี่น้อง อันนี้คือทางเข้า ทางเข้าบ้านยายลีเนาะ เพิ่นขยายทางออกใหม่ เพิ่นว่าย่านรถเข้าบ่ได้ เดี๋ยวบ่าวหมีจะพาไปดู ว่าพากันเตรียมงานเตรียมของฮอดไสแล้ว พากันมาเตรียมงานนั่นแต่งบ่าวแป๊บพี่น้อง งานแต่งมื้ออื่น แต่ว่ามื้อนี้ก็เตรียมไว้เนาะ เตรียมของอยู่ของกิน แล้วก็สิไปซื้อของ สิเข้าในเมืองไปหาซื้อของ มื้อนี้ก็พากันหอบขโยงมาพี้เบิดเด้ มาซอยกันเฮ็ด ป๊าด แต่ว่าแถวบริเวณใกล้ๆ คือมีแต่เฮือนญาติพี่น้องเพิ่น เฮ็ดอิหยังยายรุ่น
ล้างถ้วยล้างชามพี่น้อง
ล้างถ้วยล้างชามล้างกะละมังครกสากไว้ แล้วก็เตรียมผักเตรียมของ อิหยังเขามาลงเต็นท์บ่
เออ ง่ายหม่องเราไปอยู่ฮ่มเดือ
เออ หม่องมันฮ่มพุ้นแล้ว
นี่นะ น้ำนะบ่นี่นะ ล้างถ้วยก็บ่ได้เล่าอะ
น้ำก็บ่ค่อยไหล
มันบ่มีน้ำ
อ้ยา พากันเตรียมของอยู่อันนี้ อันนี้ก็เป็นเฮือนน้องสาวพ่อบ่าวแป๊บ เขาเจ้ามาลงโต๊ะลงเต็นท์ เตรียมสถานที่ไว้เป็นเดือนแล้วเด้ พู้น ยายลียังย่างเวิมๆ เป็นจั่งใดเจ้าภาพเตรียมพร้อมแล้วบ่
หัวหน้า
พร้อมบ่พร้อมก็คือต้อง
หมูเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ว่ากำลังน้ำกันเขายังบ่ได้เอามาให้อยู่นี่
พู้น สิฮอดมื้อแล้วน้ำยังบ่ได้มาส่งอยู่
เอาแต่สิออกปากช่อง
จักหน่อยแล้ว
จักหน่อยไปนะ
บ่ อันร้อนถ่าแม่น้องเมย เขาเจ้าเขาก็มาสั่ง มาส่งโต๊ะส่งอันเต็นท์เนาะ นี่สุด นี่แหละบริเวณจัดงานกันนี่แหละ อยู่หลังบ้าน เอา คุณยาย
มาถ่าผิวยังบ่เห็นละผิวมา
เอา จักเราสิเข้ามาหรือบ่เข้า แล้วแต่เห็นเราอยู่ในนาน่ะ เอาผูกแขนหน่อยบ่มื้อแลง ทางนี้กำลังเตรียมเนาะ สถานที่ เขาเจ้ามายกเต็นท์ขึ้น หม่องแขกนั่งแล้วก็หม่องครัวอยู่ครัวกินพุ้น ด้านหลัง เตรียมข้าวเตรียมถ้วยโถโอซาม ปาด อยู่ด้านนั้นหลังบ้านดี แต่มีอันต้นหมากเดื่อพี่น้องเนาะ มันก็เลยฮ่มสบายสบายหม่องเฮ็ดกิน กำลังเตรียมงาน สินึ่งข้าว หม่องครัวกินอยู่หลังบ้าน เอาเถียงอิหยังกัน กำลัง พี่น้อง อาหารว่างรอบบ่ายก็สงสัยสิเป็นหมากเดื่อ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ หมากเดื่อเป็นหลายโพดโพพุ้น โอ้ หมากเดื่อเนาะ กินเมี่ยงหมากเดื่อพุ้น
ออกกระสอบนะ มันเอาไปโน่นน่ะ ออกเดี๋ยวนี้
สิไปพี้หรือสิไปไสเดี๋ยวนี้นะ
หมากเดื่อ ป๊าดโถ โพดโพ
มา มา ไปพุ้น
หลายเทื่อหางก็แตกได้เนาะ
เบิ่งได้หมากเดื่อ ท่านผู้ชม
หนึ่ง สอง สาม
อ้าว
ไปตรงนี้
อ้าว จักสิพากันหามไปไหน เฮ่ไปเฮ่มา เอาแสงปิดร้านหนึ่งวันติ ข้อยว่ามื้อนี้แหละสิได้ขายดี คนหลายพอปิดร้าน เอาไปเปิด บ่ค่อยมีหยังได้เฮ็ดดอก เออ มื้ออื่นซะก่อน โอ้ ก็ยากดอกงานเขา ไปเปิดร้านเขาว่า
มื้ออื่นจังหยุด มื้ออื่นก็บ่หยุดอีก แค่กิน หยุดแค่คนหลายบ่
เตียงหามมาเด้อ
ผู้ชายแล้วหามเตียง บ่ เอาหญ้ามาใส่ก็ได้เรื่องนะ
เอาหญ้าดีที่เด้อ
แต่ว่างานทางบ้านบ่าวหมีส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นการเป็นงาน งานดอง งานแต่ง งานศพ งานหยังก็แล้วแต่เนาะ เขาเจ้าชาวบ้านหรือว่าญาติพี่น้องเขาเจ้าสิมาซอยกัน ซอยกันเฮ็ด ล้างถ้วยล้างชามเนาะ วัน วัน เอาโทรหาสวอนดู มีเบอร์โทรแล้วอยู่ ยายรุ่นโทรหาสวอนดู
มีแต่อันนี้เด้ หนูจอแม่รถกับอันนี้แหละ นี่จะมาก่อนเขา
มา ยันเราขี่รถมาก่อน
เฮ้ย เก่า
ให้เราเอาเงินมา
ซื้อมาตื้มอีกเด้อ ได้หาหกอัน
ลืมเงิน สิไปซื้อของ เดี๋ยวสิพากันเข้าในเมืองพี่น้อง ไปหาซื้อของเตรียมของ เพราะว่า
เธอได้จ้ะ
เตรียมไว้ โทรไว้ ยันแล้วเขามาก่อน ใกล้สิเพล ใกล้สิเที่ยง ได้หยังกินเที่ยงนี่เหรอ บ่ คันบ่มีหยังกินแล้วต้มหมากเดื่อซุปนี่
ผ้าอยู่ได้มันยังบ่
แน่ หมากเดื่อหลายโพดโพ ท่านผู้ชม เออ แต่มันหน่วยใหญ่แล้ว
เอาเงินเข้ามาในเด้อ บ่กี่ว่า
ป๊าด สะออน สะออนหมากเดื่อเนาะ กินเมี่ยง ตำเมี่ยงข่า เบิ่งแน่ ท่านผู้ชม
บ่มีแนวนี้ได แขกคนมา ซุปบักเดื่อคืออันพี่น้อยเว้า
ว้าว ถือกัน คันชุบบักเดื่อไปนะเมื่อโดดได้หันเด้
ตอนเที่ยงเพิ่นว่าเพิ่นสิล้มหมูตัวหนึ่ง ตอนแลงก็สิงัวตัวหนึ่ง มื้ออื่นก็สิเป็นงัวอีกตัวหนึ่งเพิ่นว่า เพราะว่าก็อาศัยเลี้ยงแขกคนเขาเจ้าที่มาซอยล่ะเนาะ ดังไฟสินึ่งข้าวเฮ็ดกิน
เอาเข้ามานี่ บอกเอาเข้ามานี่ มันก็ห่ม บ่ต้องไปหาผ้า แรงมันก็เอาไปพุ้น
ด้านหลังบ้านก็บรรยากาศดีกว่าด้านหน้า เพราะว่ามันห่มต้นไม้พี่น้อง มันก็เป็นตาอยู่เนาะ หม่องเฮ็ดกิน หม่องครัว แล้วก็หม่องล้างถ้วยล้างชาม สิเป็นอยู่ด้านหลัง พุ้นเจ้าบ่าวยังย่างเวิมๆ อยู่
แทนที่สิดึงมานี้
แต่ว่าคุณยายแม่บ่าวหมียังอยู่นาอยู่ คุณยายอันคู่แฝดถ่าอยู่บ้าน พ่อเจ้าบ่าว มื้อนี้ก็เตรียมงานเบิดมื้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพายายลีเข้าในเมืองไปหาซื้อผักซื้อของซื้อเครื่องทำน้ำยาขนมจีนเนาะ สิมีอันขนมจีน 50 โล แต่ว่าที่เห็นก็มีแต่ญาติพี่น้องเพิ่น น้ำก็หั้นก็มาส่ง น้ำดื่มก็สิมีน้ำแกลลอนใหญ่กับน้ำแพ็คน้อย เตรียมงานซอยกันพี่น้องจ๋า สลูนวุ่นวายแต่เช้าแล้ว ล้างถ้วยล้างชาม เก็บข้าวเก็บของเนาะ
หาตะหาเตียงมา มันออกมาอย่างนั้นแหละ
คันมันหลายนะมันขึ้น
ต้นมะเดื่อมันต้นใหญ่พี่น้อง มันคล้ายคือต้นโพธิ์ต้นหยังเนาะ มันก็เลยสิฮ่มเบิดมื้อ
สิมาหาเตียงอีก เดี๋ยวๆ หาเตียงนี่กูบอกเขา
เตรียมโต๊ะตั้งเก้าอี้เนาะ ประเภทงานซุมื้อนี่ บ่ว่างานหยัง งานเล็กๆน้อยๆ สิว่าเป็นงานน้อยก็บ่แม่นเด้พี่น้อง เพราะว่ามันก็ต้องอาศัยความพร้อม เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เรื่องอาหารการอยู่การกิน ต้องเพียงพอกับแขก เพราะฉะนั้นบอกว่าสิมาว่าจัดงานน้อยมันก็บ่น้อยเนาะ เบิดมื้อ เดี๋ยวตอนแลงก็สิมาเตรียมอาหารอีกบัด เต็นท์สองหลัง อยู่หน้าบ้านกับข้างบ้าน อาศัยซอยกัน สาวแสงก็ปิดร้านสองมื้อ มื้อนี้กับมื้ออื่น มาซอยงานว่าซั่น แต่บ่อนอยู่เป็นหลักก็สงสัยสิอยู่ในอันใต้ต้นมะเดื่อเนี่ยพี่น้อง เพราะอยู่นี่มันฮ่มมันเย็นเนาะ เข้ามาอยู่บ้านเบิดเนาะ ยายมา ยายลุน สาวแสง สาววัน สาวลอย แม่น้องเหมย
ยังคือบ่ชาติพี่มันทอดบ่โพดกันนะนะ
เอา
พื้นนะอยู่ขึ้นทั้งขึ้น
เด้ ผู้อยู่ผู้ก็เตียงหนึ่ง นั่นๆ เอาพื้นมายัดใส่ หลายเตียงอยู่ เออ ก็หลายเตียงอยู่เนาะ
ตอนเที่ยงก็เพิ่นสิล้มหมูตัวหนึ่ง เลี้ยงแขก
มันเหมือนหาที่ลงให้ได้ก็ยังหาที่ลงบ่ทันได้
ไปหาอันข่าตะไคร้มาโลด ตำเมี่ยงข่าเนาะ แต่ว่ามันอยากใหญ่ แต่ว่าก็ยังกินได้อยู่ เออ ช่วงหมากน้อยๆ นะพอดี
ช่วงอันเขาเฮ็ดฮั้วนะพอดีว่าหั่น
เป็นหลายรอบได้เป็นตลอด
ซ้อนเลยๆ ได้ มาแรกมางัวน่ะก็มาหยุ่มๆ อยู่นี่แหละ
ดกแท้ดกวายอีหลีเด้ สะอ่อน
มันหล่นได้มันก็เป็น
สะอ่อนหมากเดื่อ
บ่ย่างกับมาไล่อยู่ในฮ่มคาค่ะเด้
โอ้ย ตดใส่กระเป๋า
ตดใส่ไป
แล้วใส่ไปแล้วบ่ให้หน้ามาแต่ใส่ของข่อยมาแล้วก็ชุกเชิญ เออ หามาพี่หามา ตดใส่กระเป๋า
ก็ข้อว่าตดใส่แล้วมันเสะหมดเลยค่ะ ทุกอย่างเราได้โคกเที่ยงหรือว่าตอนนี้นะถ้าคือบ่ทันได้ยังบอกบ่ทันได้ไปบ่
ถ้วยชามก็ล้างเตรียมไว้เนาะ
โอ้ย อยู่ในฮ่มคามนะลูก ปื้ม แม่อยู่ในฮ่มคามนะ มาให้ลุงไพแล้วยังมาทันเอามา เจ้าของแล้วลูก ในฮ่มคามนะ ในเตียงนะ
สิมาต้ม มันนี่มันน้อยตัวนึง มันต้มซั่วแพงเลย แป๊บมันโพด มันแป๊บ มันเลขสิออก แม่รถเหยียบแล้วเก็บมาแล้วเก็บมาเลย
ไก่ที่กูน่ะตายได้
เดี๋ยวรอแม่น้องเหมย ยังออกไปเอาคุณยายอยู่
จุ่มน้ำแล้วก็โลกคน ปิ้งแดงจะพร้อมเลยได้ปิ้งแดง
ไป อยากกินน้ำคุณนะคะ จ้างมาแต่ออสเตรเลีย
เออ แม่นความของผมนี่เอาต่อกัน ต่อกันเลย
คันเชื่อข่อยแต่ว่านี่บ่ได้หามสองเทื่อซ้ำ
อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน
บ่แล้วผมเดือผมบ่เฒ่า เขาบ่ฟังความมัน
สุดท้ายอันมาโฮมกันอยู่ฮ่มเดื่อ หน้าบ้าน อันนี้จะเป็นในบ้าน กะโล่งแบบนี้ล่ะเนาะ อยู่หลังบ้านก็จะเป็นต้นบักเดื่อ แต่ว่าอยู่หลังบ้านน่ะเป็นตาอยู่กว่าหน้าบ้าน มันมีฮ่มเนาะ ฮ่มต้นบักเดื่อบักใหญ่ๆ เหมาะ อยู่ได้เบิดมื้อ บ่ต้องย้านแดด เดี๋ยวสิเข้าในเมืองก่อนเนาะ ไปหาซื้อของกับยายลี กับแม่น้องเหมย แม่น้องเหมยสิพาไป คุณยายบ่ได้มาบ่
คุณยายว่ายังบ่อยากมา ยังบ่แล้วเวียก บ่บ่ายจังสิมา เพิ่นว่าเวียกเจ้าหัวจะชวนแล้ว แล้วจังว่าเฮ็ดหยัง
กำลังสิต้มมันมักเดื่อซุปบ่ยายมา <laughs> พี่น้องจ๋า มาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ก็อยู่บ้านยายลีเบิดมื้อแหละเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวสิเข้าไปหาซื้อของเนาะ หลายๆ อย่างอยู่ มื้อนี้ก็เตรียมของเบิดมื้อ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี สะออนหมากเดื่อจักได้ก็สะออนหมากเดื่อแม่
ก็มันบ่ดีก็มางมถ้วยไว้